เอาเวสสันดรสู่ลิงยักษ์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  ลิงยักษ์บกมาน้ำสุพอง ก็ชาลีของนางมัทรีแม่ขัน ยาวเที่ยวกันลา ในกุมารีเอาตามเสด็จเอ้ย เอ้ยเอ้ย
มันปวดหัว
โอ้โห
มันตรงตาเราใจ เราเป็น
สี สีสมร ฟังสุนทรพระพี่ท่าน นำคนสนอง สองกุมารนำนางตื่นตัน ใน ในใจ ตัวอดทนกระหม่อม ของมัดสีนังเมื่อยามนี้ เห็นแต่ผัวจะทุกข์ยากเมียไม่กลัวอยู่กับผัวเพียงลำพัง
ผัวไปไหน ใครแกงส้มอะไรถ้าไม่หอมจริงวะเนี่ย
กลิ่นแกงส้ม
ผัวไปไหน
หอมปลาร้านะสิ
เมียไปด้วยเมื่อยามเจ็บป่วยช่วยน้องกันบ้างท่านยกยา เอามา ประทัง ว่าคอยระวังไม่ต้องระแวง เมื่อเช้าเมืองเขาขับไล่ เอาอยู่อย่างไร ไร ตำแหน่งนี้ไม่พ้นพ้นกันแกงอวาดระแวงให้แสนอาว
โอ้
รณ์
ลูกแม่
กลิ่นคล้ายๆต้มพะโล้
คงเหนื่อยมา คงอดอยาก
ใช่
ไม่เหมือนก่อนต้องเสียตัง เน็บ เที่ยวซุกตอนจากนครเมื่อถึงคราวทั้งเจ้า พ่อ ก็ไม่แล เสด็จแม่ คอยโศกเศร้า อยู่อย่างไร อับอายเขานะคุณปากยาวๆน้องไม่ นิย
อันหญิงไม้
ม
เมื่อชายจากเอาเหตุนะมามาก มักคืนหอมเตอไฟชั่วมัวโสม ต้องทุกข์หรือทอบมีแต่ขาดทุนเอาอมโลกน้อยเอาแสนอนาถเน่ต้องไร้ญาติวงตระกูลโถมาสี ไม่มีบุญ ต้องอาโดนไม่เชื่อไม่ได้
ยามเราสีข้าแสนอุดมนะเพราะบุญสมในที่เคยสร้างยามเราเย่ มีแต่ จะพัง นาศีล แล้ว ทุกอย่าง โอว่านาง
ไง
มัดสี ความซื่อสัตย์รักจริง สมเด็จพระเจ้านางมัตสีนั้นเตรียมรถเตรียมใจ จึงขอตกระกำลำบากไปกับพระเจ้าเวสสันดร
ครับ
อีทั้งคาถาเชษฐาชาตรีทั้งสองคนนี้มัตสีจะไม่ยอมห่าง
อืม
ถึงจะยากไร้วายชีวาวังติดตั้งใจหวังติดตามองค์พระเจ้าเวสสันดรไป
แล้ว
ทำให้สี่กษัตริย์ร้องห่มร้องไห้ถอดผ้าผ่อนผ่อนสบายวิ่งโค้งตรงโค้งตรงโค้งมานั่งตรงพระโลง
เออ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 
ในตำราเขาเขียนเอาไว้ว่าผ้าสบายปกติจะจับจีบสมัยคนสมัยก่อน
ครับ
จะจีบสะบัดพัดไปเพื่อปิดปทุมฐานคือนม
อ๋อ
อันนี้โยมจะได้เข้าใจ
อ่ะ
แต่ด้วยความเป็นความเป็นห่วงลูกอ่ะ
เป็นไง
ไม่พลาดไม่ผิดไม่ปิดไม่ปกแล้ว
ไม่ปิดแล้ว
วิ่งลิ้ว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 เข้ามาอยู่ท้องพระโรง
อย่างนั้นอย่างนั้น
ดังนั้นก็จึงมาขออธิกรโทษแทนลูก
เออ
บอกลูกนะมันจะไปลำบากเดี๋ยวเสด็จพี่เป็นพ่อยังไงเนี่ยจะมาในประเทศลูก แต่พระเจ้ากรุงสนชัยบอกว่าพี่เนี่ยเป็นกษัตริย์เมื่อพี่ตัดลงไปแล้วกลับคำไม่ได้หรอก
กลับไม่ได้หรอก
พระผุษดีก็ได้แต่นั่งดุษฎีเงียบนิ่งไม่สามารถที่จะทานทัดคำของพระเจ้ากรุงสนชัยได้
อืม
แต่พระนางมัทรี
เป็นไง
ได้ทราบข่าว ว่าสามีท่านถูกเนรเทศ
อ๋อ
ทนไม่ได้
ครับผม
ที่จะอยู่เวียงวังที่นั่งนอนอยู่ในสถานที่นี้โดยที่ไม่ติดตามองค์พระเวสสันดรไปอยู่คีรีวงกตด้วยไม่ยอม
เออจะไปด้วย
คำก็จะไปสองคำก็จะไป
นั่นเชียว
ตัดเอาไว้บอกว่าถ้าพระองค์ไม่ให้กล่าวกับหม่อมฉันไปมัตสีจะก่อกองไฟให้ลุกและโดดกองไฟตายต่อหน้าพระองค์
โอ้อย่างนั้น
เมียดีต้องดูมัตสีเป็นตัวอย่าง
ถูกต้อง
ยามผัวสุขก็ต้องสุขด้วยยามผัวทุกข์ก็ต้องทุกข์ร่วมทุกข์ร่วมสุขเหมือนลงเรือลำเดียวกัน
ครับ
รักกันวันแรกยังไงจีบกันเข้าอกเข้าใจกันยังไงขอให้อยู่นานปีไปก็ต้องเข้าใจกันได้เหมือนเดิม
ให้รักกันเหมือนเดิม
โยมต้องรักผัวต้องเมียต้องรักผัวผัวต้องรักเมียให้เหมือนตอนที่เรานั้นอยู่ครองเรือนกันใหม่ๆเนื้อ
อืม
ชีวิตมันถึงจะร่มเย็นเป็นสุข
ใช่แล้ว
ก็ทำให้สี่กษัตริย์นั้นไปกราบลาอัยกีอัยกา
อ๋อ
แต่พระเจ้ากรุงสนชัยพอเห็นมัตสีสีสะพ้าย
เป็นยังไง
จะไม่ให้ลูกสีสะพ้ายติดตาม
เออ
บอกว่าพี่พอเสด็จพ่อไล่แต่เวสสันดรองค์เดียว
นะ
เวสสันดรอยู่ลิงยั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 ง
ไหน
ลิงยังบกมา ผู้พอง ว่านาลีของนางมัตสีแม่ขัน ยาวแก้วกันลา ในกุมารีเอาตามเสด็จ เอ้ย